ทุกวันในเวลาเที่ยงคืนตรง รถไฟสีดำเก่าคร่ำคร่า ที่ไม่รู้ว่าแล่นมาจากแห่งหนไหน และกำลังจะแล่นไปยังที่ใด ไร้ซึ่งคนขับ ไร้ซึ่งผู้โดยสาร ไร้ซึ่งคนขึ้นลง แต่แล่นมาจอดสม่ำเสมอตรงเวลา ส่วนหนึ่งจากเรื่องสั้นเรื่องรถไฟเที่ยงคืน จากหนังสือ สิงโตนอกคอกค่ะ เล่มนี้นะคะก็เป็นการรวมเรื่องสั้นทั้งหมด 9 เรื่องด้วยกันค่ะ จากนักเขียนคนเดียว ซึ่งได้รับการการันตีด้วยรางวัลมากมาย จะขออนุญาตอ่านชื่อรางวัลนะคะ เนื่องจากมีหลายรางวัลค่ะ เช่น รางวัลยอดเยี่ยมนายอินอวอร์ดค่ะ รางวัลพระยาอนุมานราชธน และรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนประจำปี 2560 ค่ะ ก็มีการ เขียนเกี่ยวกับรางวัลลงไปในเล่มด้วยนะคะ บอกหมดเลยว่ากรรมการการตัดสินรางวัลนี้มีใครบ้างนะคะ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับเล่มนี้ ราคาอยู่ที่ 255 บาทนะคะ นี่ค่ะ ความหนาประมาณนี้ คุณจิดานันท์นะคะ เป็นนักเขียนหญิงรุ่นใหม่ค่ะ ที่ได้รับชื่อเสียงนะคะ โดดเด่นในเรื่องการเขียนเรื่องสั้น โดยเรื่องสั้นที่มีความโดดเด่นของเธอก็คือ เรื่องซินเดอเรลล่าแห่งเมืองหุ่นยนต์ค่ะ ได้รับรางวัลนะคะ Young Thai Artist ค่ะ ประจำปี 2013 ค่ะ เรื่องนี้ก็ถูกนำมารวมไว้ในสิงโตนอกคอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืนอ่านไปทั้งหมด 1 บทค่ะตัดสินใจหยิบติดมือกลับบ้านมาเลย เนื้อหาของสิงโตนอกคอกนะคะ เป็นการเล่าเรื่องแบบแฟนตาซีอย่างค่อนข้างชัดเจนค่ะ แฟนตาซีในที่นี้นะคะ มักจะสะท้อนภาพนะคะ ทั้งวัฒนธรรมและสังคมมนุษย์นะคะ เชิงเปรียบเทียบ ทำให้เรานึกถึงในสภาพความเป็นอยู่ในแต่ละประเทศค่ะ สังคมในแต่ละที่นะคะ ซึ่งมีความทั้งเหมือนและแตกต่างกันค่ะ ในความเหมือนและแตกต่างนี้เองนะคะ ที่ผู้เขียนค่ะได้ใส่เทคนิคลงไปทำให้เรารู้สึกว่ามันนอกคอกสมชื่อนะคะ ความเหมือนที่ว่านี้ก็คือความเหมือนในสังคมอำนาจ หน้าที่การงาน ความรัก ความศรัทธา ซึ่งจะมีอยู่ในทุกๆสังคมอยู่แล้วนะคะ และก็จะมีความแตกต่างอีกด้วยค่ะ ส่วนตัวแล้วนะคะ สิ่งที่ประทับใจนะคะ อย่างหนึ่งมากๆเลยในการเขียนของผู้เขียนก็คือการตั้งคำถามค่ะ ในแง่ของ คุณธรรมนะคะ ความดีความเลวในสังคมได้อย่างแนบเนียนค่ะ นักเขียนนะคะเขาก็ใช้การเล่าเรื่องค่ะ โดยใช้การอุปมานิทัศน์นะคะ ซึ่งในแต่ละบทเนี่ยจะมีความเชื่อมโยงกันอย่างแนบเนียนโดยที่เราเองก็นึกไม่ถึงนะคะ ในด้านของขนบธรรมเนียมการใช้ชีวิตหรือสถานที่ต่างๆค่ะ เขาจะใช้ตัวละครที่ ไม่มีอยู่จริงนะคะในสังคมไทย แล้วก็ฉากต่างๆเนี่ยบรรยายถึงสิ่งที่แตกต่างออกไปจากสภาพความเป็นอยู่ในสังคมไทยค่ะทำให้เราเนี่ยได้กลิ่นอายนะคะ แล้วก็นึกถึงเหมือนกับเราไปอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆเลยค่ะ อีกทั้งนะคะการใช้ภาษาในแต่ละเรื่องของเขาเนี่ยก็เป็นภาษาที่สวยงาม เรียบง่าย แต่เรียบง่ายในที่นี้นะคะ ก็ยังน่าติดตามและน่าสนใจค่ะ เล่มนี้นะคะอย่างที่บอกก็คือมีเรื่องสั้นรวมไว้ทั้งหมด 9 เรื่องด้วยกันนะคะ แต่ว่าจะไม่ขอสรุปหรือว่าเล่าทั้งหมดนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะเป็นการสปอยนะ ในเล่มนี้จะขอยกตัวอย่างสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องที่ชอบก็แล้วกันค่ะ ความจริงที่ว่าผู้ชายเลือกจะปกป้องและอยู่เคียงข้างผู้หญิงอ่อนแอบอบบาง และเลือกทิ้งผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่ถูกตัดสินว่าอยู่เองคนเดียวได้กระนั้นหรือ จากเรื่องอดัมกับลิลิธค่ะ ทำไมคนนอกรีตจึงมีกุหลาบเหมือนกับพวกเรา ทำไมเทพเจ้าจึงให้กุหลาบกับพวกเขาด้วย ผมถามเนวา แต่เธอไม่รู้ จากเรื่องกุหลาบย้อมสีค่ะ ความรู้สึกปลอดภัยใน safe zone ทำให้เราอยู่โดยไม่ต้องกังวล แต่นั่นเรียกว่าชีวิตได้จริงหรือ จากเรื่องสมาชิกในหลุมหลบภัยค่ะ ทำไมเราถึงยอมเชื่ออย่างสนิทใจมาตลอด หรือเราจะสูญเสียความสามารถในการสงสัยไปแล้ว เช่นเดียวกับที่เราสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง ที่เราเรียกว่ามาตรฐานคุณธรรมของตนเอง จากเรื่อง ในโลกที่ทุกคนอยากเป็นคนดีค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับทุกคนที่รู้สึกว่าอยากจะได้ความสดใหม่นะคะ ทั้งบรรยากาศตัวละครค่ะ อ่านแล้วรู้สึกเหมือนเราได้ไปอยู่ในอีกพรมแดนหนึ่งจริงๆ ไม่ซ้ำซากจำเจ ได้กลิ่นอายใหม่ๆ สรุปแล้ว หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาหนังสือที่มีความแปลก แหวกแนว นอกคอก หนังสือเล่มนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียว รอพบกันใหม่ใน EP หน้าจะเป็นหนังสือเรื่องอะไรนั้น รอติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีข้อแนะนำอะไร อย่าลืมว่าพูดคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ แนะนำหนังสือกันเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน